บทบรรณาธิการหนังสือพิมพ์แนวหน้าวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนอนุญาตให้เสียสัตย์ ได้เห็นหน้าค่าตาคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งกันไปแล้วเรียกว่าเกือบดี โดยเฉพาะการให้ความสำคัญกับบุคคลภายนอกที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์หรือแม้แต่กระทรวงการต่างประเทศซึ่งกำลังต้องการมืออาชีพจริงๆเท่านั้นเข้ามากอบกู้สถานการณ์วิกฤตอย่างเร่งด่วน ที่ว่าเกือบดีนั้นเป็นเพราะคณะรัฐมนตรีชุดนี้ยังมีจุดอัปลักษณ์ตรงที่การแต่งตั้งคนในยังตกอยู่ในวังวนเดิมๆคือยึดโยงอยู่กับพวกพ้องกลุ่มก้อนบ้านใหญ่เอาลูกหลานใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้จริงอยู่ว่าเป็นการปูทางสู่การเลือกตั้ง แต่บางกระทรวงควรได้รัฐมนตรีเกรดดีกว่านี้แต่ก็ไม่ทำไม่มีใครยอมเสียสละเปิดทางให้คนที่มีฝีมือมากกว่าเข้ามาทั้งๆที่รู้ว่านี่คือรัฐบาลเฉพาะกิจ จากนี้ไปอีกสี่เดือนข้างหน้าภายใต้การบริหารของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยจึงยังไม่มีใครคาดเดาได้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นอย่างไร ในทางปฏิบัติจะทำงานจริงๆได้แค่ไหนเนื่องจากรัฐบาลเองก็มีข้อจำกัดเป็นเสียงข้างน้อยและมีเวลาทำงานแค่สี่เดือนตามเงื่อนไขหลักของพรรคประชาชน เอาแค่เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อน พรรคประชาชนได้ออกฤทธิ์กดดันรัฐบาลชุดใหม่ทันทีหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ทำประชามติสามครั้งโดยให้ทุกพรรคเร่งยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่รัฐสภาโดยเร็วเพื่อให้ทันกรอบยุบสภาสี่เดือนท่ามกลางปัญหาทางเทคนิคและข้อสงสัยว่าจะทำทันหรือไม่ถ้าไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ยังไม่รวมเรื่องงบประมาณที่ต้องใช้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ในขณะที่คนไทยเริ่มตั้งคำถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเท่ากับปัญหาปากท้องแต่ทำเพื่อประโยชน์ของนักการเมืองมากกว่าเพราะในเวลานี้ประชาชนกำลังลำบากอยากเห็นว่าในสี่เดือนต่อจากนี้ไปจะเอาอะไรกินเศรษฐกิจจะฟื้นอย่างไร ปัญหาที่มันทับถมประเทศอยู่นั้นจะกระเตื้องขึ้นหรือไม่ นี่คือแสงในปลายอุโมงค์ที่คนไทยอยากเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่า ส่วนเกมในสภาก็น่าห่วงจากความอาฆาตแค้นของพรรคเพื่อไทย หลังนายใหญ่เดินเกมพลาดพ่ายแพ้แทบหมดตัวและต้องกลับไปติดคุกหนึ่งปีฉะนั้นอาจต้องใช้เวทีในสภาเรียกคืนศรัทธา ก็คือยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคดีเขากระโดงและหัวเลือกสวอย่างน้อยๆก็เจาะยางพรรคภูมิใจไทยและวัดใจพรรคประชาชนว่าจะยืนอยู่ข้างไหน หากเห็นท่าไม่ดีก็อาจจับมือกันบีบให้ยุบสภาเร็วกว่ากำหนด อย่าลืมว่าทุกคนรู้เต็มอกว่าอีกสี่เดือนจะมีการเลือกตั้งถามว่าใครจะยอมเสียเปรียบใครฉะนั้นทุกพรรคตอนนี้มีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือสร้างกลไกความได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งหน้าต่างกันแค่พรรคของนายอนุทินแม้เป็นเสียงข้างน้อยแต่มีอำนาจรัฐในมือและมีโอกาสทองที่จะทำผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ ในมุมข้อดีของรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีแต่อยู่ที่ว่านายอนุทินกล้าหาญพอที่จะลงมือทำจริงหรือทิ้งโอกาสทองไปเนื่องจากทุกคนรู้ว่านี่คือรัฐบาลเฉพาะกิจ จึงไม่ได้คาดหวังไว้มากกว่าจะเข้ามากอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ภายในสี่เดือนแต่แค่อยากให้เข้ามาแก้ไขวิกฤตที่จ่อคอหอยประเทศอยู่นี้ให้เสียหายน้อยที่สุด ฉะนั้นเมื่อโอกาสมาถึงมือนายอนุทินได้เข้ามาเป็นฝ่ายบริหารต้องใช้อำนาจในการบริหารอย่างเต็มที่ไม่ใช่แค่เข้ามาตามใบสั่งเพื่อยุบสภาอย่างเดียวเพราะเหนือสิ่งอื่นใดคือความอยู่รอดปลอดภัยของประชาชนและประเทศชาติเพื่อส่งต่อลูกหลานในอนาคต หากสามารถทำให้เห็นและเป็นจริงได้ถึงเวลานั้นสี่เดือนที่ว่านี้อาจจะสั้นไปด้วยซ้ำ